ดีมเจ้าอย่าบ้ายหรือมันเหม็น เอื่อยบ้าย
มา เนื่องน้ำกันนี่เอาน้ำกัน
ดมดู ดมมาลี ให้เอื้อยนัดดมดู ให้เอื้อยนัดดม
เอาเอื้อนนัดให้ดมก่อน
แต่เสด็จมาแห้งขันคัก
ไม่ใช่งูนอนไม่ใช่อันนี้บ่
กำลังหาควายจุจีเนาะมื้อนี้มาออกหา
พูดงูไปบ่มีงูพูดละแกเอ้ย
ดีอยู่บ่เจ้าหลัก
ถึงอันนั้นแม่บักละ
มื้อนี้ก็มาพ้อควาย จุจีเลย บ่ได้ขุด
คว
เงี้ยกลางคืนเนาะ
เฮากะ เอามือหนวดเอา
สลัดหนวด น้องชายก็ถือหมวก เบิ่งดู
ได้ตัวหนึ่ง ว้ายอย่าทู่ว่าซั่น
เห็นอยู่บ่น่ะ
บ่มีนะ
ดีมเห็ดเลย
นี่ได้นี่ได้ตัวหนึ่ง <laughs>
สิได้กินอยู่บ่ตัวนี้
นี่ได้สองโต
ว่ามันสิแล้ว
สามโต
เช้าอยู่บ่
สี่โตนี่เด้ได้อยู่
ดีมเจ้าอย่าบ้ายหรือมันเหม็น เอื่อยบ้าย
มา เนื่องน้ำกันนี่เอาน้ำกัน
บ่ ให้เจ้ากินเจ้าบ่สู้กินลูก
นี่ดินี่ นี่จุกจีนี่ ปะ หาคุ้ยกล้องใหญ่ๆนะ
จะไม่พองวด
<laughs> งูอะไร
ว่าอะไร
ผู้ได้แกเอาไปบอนงูได้ลายผู้ใด มาจากมีขี่มั้ย
หน้าก็หน้าเองบ่ได้ไปใกล้หรอก ลูกก็ แซ่บอีกอย่างหนึ่ง ควายก็แซ่บอีกอย่างหนึ่ง
บ่มีเนาะขี่มั้ย กล้องหนึ่ง มันละตัวหนึ่ง
ลุงดิม
เก็บแล้วไหมเดี๋ยว
จะบ่หอนมันจะใส่หมวก
นี่อันนี้นี่
บ่ได้ฮ้อน
เก็บนี่นี่ ตายอยู่นี่
ใส่บ่ลูก
มาถ่ายไกลๆดู พี่น้ำน้อง dream พี่ไล่
แม่ว่าบ่ให้ยุบเจ้าให้ลูก
มันยังจุกจีกระยุบเนาะ
ตะกี้อัน พอ
ไม่จุกจี
เสด็จฮุบฮะฮุบหมดขี้ได้ลัด
ไม่จุกจีอึดเนาะ
แล้วก็ไปล้างน้ำ มาฮุบกะลานเช้าเสด็จบ่ได้มามื้อนี้ ขายเหล็ก แม่มาเป็นตะกล่องให้ทั้งผักผอม เห็นบ่น่ะ
หมดแล้ว
ไปควายใหม่อีกไปน้อง dream ชาวลาวหาหลอกกินกลางคืน เหรอ เมื่อกี้คือว่าโน่สิมาบ่ล่ะ
หัวโคมมีอันเดียว
โอ้ยกับไพ่อันเดียว
กล้องบ่ใหญ่เนาะ
สองกองที่สามกองใหญ่ปะ
บ่ กล้องหน่อยๆ เอาละแม่ดิ ตัวหนึ่ง
หมอไผ่ซองหน่วย จุจีน้อยเนี่ยคือสิออกหมดแต่ของ
<laughs> ได้สองโต
แม่ว่าให้เอื้อย เฮ็ด
สามโต
สี่โต
สี่โต เอาได้ไหม
เขียด ว่าอากาศก็ร้อน
ห้าโต
เขียดบ่ออกเนาะ
เหนื่อย
ดมมือดู
<laughs> มินมาดิ หา กล่องนี้ได้หาโต หก นับได้เลยจักโต
เจ็ด
แปด
คือบ่กำปับโลดเต็ม
เก้า
เหลือ
มือ
10 11
ได้11 โต
อยากชี้มืดๆเลย เพราะว่า
ได้ 11โต
ฝนอยากตก ได้อีแล้วนะ
ได้สองโต
สิไปเยี่ยสิงัวเด้อ
สามโต
เฮ็ดได้ล่ะ
เลี้ยงงัวตื่น
งัวลายนี่ห่วย
มันว่าหมูมัน
ปบบ่ทัน
นะบ่มี
มันแห้งเลย
แล้วก็เก๊กงัว
ตัวบ่เก็บบ่
พออีก กล้องบ่ใหญ่กล้องน้อยเนาะ
ลงมือก่อน
เพื่อให้น้องลงมือก่อนวะ น้องก็ภาพสี มือก็
หนึ่ง
สองตัวสามตัว
สาม ห้า
เราทราบปัญหา
อ่ะน้อง dream เก็บใส่เด้ หก โอ้ยนับบ่คูเลยกล้อง
เด้ยุยๆฮะ
นี่นับบ่คูเลย
ลายเนาะ น้อง dream จะได้ตัวเดียว
<laughs> ลายอยู่ได้กล้องน้อย
มานอกมาหน้า ขำมาหายัง เขียด ยังกระป้อม
หาขวดขี้งัวลิ้น
หาใบขี้งัว มือเช้ามาหาคุจิหลอจุจี เขาเอาหมดนี่มือเช้าบริมีนะ
มื้อเช้าก็ ขวดอีก
มาเด้อมาเยี่ยงจุจีน้ำกันเด้อ
ให้เลย
ประเจ็ด ปะ
นี่หนึ่งสอง
แม่นบ่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ ร้านกาแฟ
เตะขี้งัวล่ะ
กองขี้งัว เจ้าหน้านี้หากินมานได้ขอ ลูกเลย
มันกะมันกองขี้งัวนะ บ่ได้มันอย่างอื่น
อาชีพบ่ อาชีพคือใบกองขี้งัว คือสีเหลืองๆดอก บัวโคมสองหัวเนาะ
คันบ่ใบเองก็
แจ้งคักอะไร
บ่ได้กิน
สลัดก็ยังคายจาม
น่าดีม บ่ใบก็บ่ได้กิน นี่
ยิงเหงาๆอยู่นี่ ล่มมาเลย
ลายอีหลี
หัวก็เจ้าบริผู หัวบันนอกฮะ ผู้ได้ยามันแล้วสิได้ผูกเนาะยามาตกกะพุ่นเนาะ ลำหน้า โอ้ หัวก็นอน เห็นว่าตาขาวๆตางัวได้นะ
นี่
เยี่ยงดู ป้าดลายเลยเนาะ
โผ
ตามันก็เป็น
หน้าเขาไปเจ็บ
โผ เห็นบ่
เอาตาขาวๆ
โผงัว
นี่พี่น้องงัว บาดนั้นตาแดง ดู งัวบริผูกเนาะงัวปล่อยธรรมศาสตร์ นี่
ไผ่ก็บ่ได้หง
ใครก็บ่อยากเห็นหูเลย พี่น้องงัว
มีบ่ดิ
เห็นอีกแล้วบ่
ได้
ข้าวโตมันมีฮะ มันอันนั้นเราขี่ยุ่ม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 ค่ะ
แมน
อันนี้ขี่มันเป็นไร อันนี้คืองัวเอง
มาเหยื่องผัดเพาะงัวเอง
บ่เห็นลูกล่ะเอ้ยลูกกับแม่บ่ได้ไปนำกัน ต้องไปใช่มึงดูงัว เต็มอยู่หน้าประเจ็ด ขี่หลายหลายมึงดูแต่ละมื้อฮะมันมาโฮมอยู่ในหน้าให้เดียวนี่แต่เก่าอยู่กับหน้าเฮาเนาะ เพิ่นกำลัง เลาะเมื่อ ก็เดี๋ยวเสาก็เอาขาบหนึ่งเนาะ ตัวใหญ่วะน่ะ ก็คือว่าเห็นเลยน่ะ เยอะๆอยู่นี่
เด้นี่
นี่
เจ้าก็เก็บนำนะ
แม่น
<laughs>
แม่นปัจฉิมาบายโทรศัพท์ จะบายแล้วก็บายเลยแหละ โอ้ขนาดพอเลย มานมานี่ เด้เด้นี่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  พูดขึ้นเอ๊ะนี่นี่นี่ นี่ พอดียำเด้บ่อยู่อยู่นี่ นี่นี่
อยู่นี่ก็มีนี่ นี่
ได้อยู่เนาะ นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ เออ
สอง สาม สี่ ห้า
เด้
หก เออกล่องหน่อยนี่มีหลายตัวอยู่เนาะ
ไป
สภาพมือ
สภาพมือสนัด
มีบ่ได้มัน
แม่นบ่เนี่ย บ่แม่นไป เลาะเมื่อ เพราะว่า จะได้จากไดโทรศัพท์เนาะเพิ่นสิไลฟ์สดเพิ่นว่า
พวกกล่องนะ
เลาะมึงดู
มีบ่
มันรีบพออีกแล้วกล้อง
เดี๋ยวเขียด
เขียดน้ำเต้าบ่
แม่น
มันพอเขียด ปล่อยปล่อย มาเอาตัวเดียว
เพิ่นอยู่ในนี้ เพิ่นอยู่ไปสิ
เอาบ้ายขี้งัวฮะ
<laughs> ไป
ปล่อยไป คันลายโตก็สิเอาอยู่ อันนี้ตัวเดียว เอาดิเมื่อใส่ แผบข้างในเด้อเขาบ่ใส่แผบบ้าทุ นอนกลางคืนนี่ น้อง dream ก็แต่งตัวหล่อเลย ใส่หมวกใส่ทรงยีนใส่เสื้อยังก็ดีมันนี่ เสื้อยัง
เชื่อยังบอกเอง
บอกดู
ใส่ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
ไปซื้อให้
โมเห็น
เสื้อเอามานำแต่เสาถีบ เก็บมา ไปเลาะไปกองใหม่
เยอะ
ควายลูกควาย
เอาใส่
ใช่
ปล่อยแล้ว
เขียนยังลูก
โอ้ย
เขียนยังบูจัก
เขียนหมูตัวบางใหญ่
เห็นอยู่ว่าน่ะ
เอาไปเลย
ใช้เขียนหมูคือว่าซะละ
เอาบ่ได้บอกเอา
เอามาปิ้ง
ผมว่าใช้หมูมันแหน่ ไปเขียนน้ำเต้าหรือบ่
จับได้
ขวดขี้งัว จนขี้ฝุ่นควันอยู่กลุ่ม
บ่ขวัดก็บ่ได้กิน ไปสิแลชีวิตบ้านนอกบ้านนา
ทำมาหากินฮะ
หากินกลางคืน
<laughs> กินขี้งัว น้อง dream ใส่เต็มสุดแล้วเขาใบขี้งัว
ปะ
ไปเลาะอีก
กล่อง
เห็นบ่น่ะพออีกบ่ เห็นบ่ แห้งแล้วนะ
กล้อง
มันเหียก หลายกล่องเลยเนาะ พูดมานี่ได้จะกล่อง ได้หรือว่า10
จัก
ของดี ทูหลวดเลย
ทูใส่ดังเองติ ไผ่เจ้าแห้งบ่ดิ ไผ่เจ้ากับไผ่ ไผ่เฮาค่อยๆนะ ไว้ผู้งัวอยู่ผู้
กูงัวอยู่หน้าปะโก
เออ
หลอกไปเรื่อยๆ
เด้เด้
เด็กพวกกินเลย
ไปบัง
ไป นี่อยู่บ่น่ะ
นี่
เขาปล่อยแล้ว สงสัยลงเฮือนบ่ถึกยามมันจะ ยังบ่ได้ ป้าแมงไม้บินสวนชนอยู่ นับเอาบ่
นับโต
อ้าน้อง dream ที่หานี่เบิ่ง dream มือฮะ หานี่
สี่นิ้ว
ดมดู อ้าดมอลี <laughs> ให้เอื้อยนัดดมดู ให้เอื้อยนัดดม
อ้าวเอื้อนนัดไปดมก่อน
น้องเพิ่นวิน ไปเลาะไปอีก ส่งไอ้น้องอยาก จุจีกัน มาแต่เลตกคุ้มหั่นน่ะ
เห็นบ่
ก็เสด็จมาแห้งขันคัก เด้นี่บ่แม่นบ่ควายหนึ่งนี่นี่
ไป
นี่
เอาตัวนี้ให้หมดก่อน
ยังใหม่เขาดังเลย
ยามได้เอาแก้วไปยังอ่ะนะ ไปยังเขียดหน่อยเด้
ไปย่ามแม่เขียนเอ้ย ย่าม เอาไปย่ามเขียนหน่อยฮะ เดือน3เดือน3 เหมือนแม่แหละเดือน4เนี่ยของไรนี่น้องบุโตของมีได้ดัด เขียนได้ลายนะ วะ ก็เถื่อควายใหญ่ก็
ควายใหญ่ฮะสู้ควายน้อยบ่ได้ ควายน้อยมีลายกว่า มีลายโตกว่า
เป็นเอื่อยของสาวหลัด
มีปะ
ดิ้นเด้
พี่งัว
ถ้ามาชน
เจ้าก็ไปพู
ทีมก็เริ่มมานเลย
ไป นี่ปะ ลงมือ
ลงมา เลย
โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ปะ บ้ามือ บ่ดีมือ มือดี
บ่เป็นหยังความอยาก
ดิกนอกบ้านนี่เออดิกหน่อยบ้านนอกกันนั่นนี่เลยนะพี่น้อง
เห็นอีกแล้ว
ขันขี้งัวดิกหน่อยในเมืองก็จะบ่ขันได้เนาะล่ะ บ่จักเขาขี้จุดบ่จักเขาจุดจีบ่จักเนาะ
โอ้โหตัวยังไง
ใหญ่ปะ ครบ หมดแดงหมดแด ง ยังบ่ยังพอแล้วมันแดงนั่น แดงไทย
ยังอยู่
ลายเสเนาะ ไป หาคอยใหม่ นี่ถอย โอ้ย เช้านี่มันกล้องบ่ได้มาขุดเนาะควายจุจีใหญ่
แต่ละมื้อเรามาบ่
แต่ละมื้อละมา มื้อนี้บ่เห็นละมา ถู น้องก็จะเห็นหูเขาหลาย <laughs> อัตตาดีรอ
เก่าเป็นเก่า
บัดใหญ่สิรอฉันได้บ่ ผู้สาวนี่สิบ่แล่นต่ำกันบ่
หลายคนก็คือสิสงสัยเนาะว่าอ้าวคือบ่เห็นสะ Daen อยู่ในคลิปก็คือว่าเนาะสะ Daen บ่ได้ไปซ้ำสะ Daen หั้นนั่งขายเลขเนาะเพราะว่า แม่เพิ่นน่ะไปแต่เว็นๆแหละพอดี สะ Daen กำลังนั่งขายเลขแบบคนกำลังมาซื้อหลายนะแม่เพิ่นก็เลยว่าเอ้าเอาโทรศัพท์มาสิไปถ่ายคลิปให้เพิ่นว่าก็คือว่าเอื้อยสลัดหั้นเพิ่น สิไปหาจุกจีเนาะสิไปหาจุกจีหรือว่าสิไป ขุดจุกจีในกองขี้งัวแหละไปกลางคืนแล้วก็พอดีแม่เพิ่นก็ไปเนาะเพิ่นก็ไปสามคนไปกับนัด แม่นแล้วเพิ่นไปกับนัดแล้วก็ไปกับ dream แล้วก็แม่เนาะเพิ่นไปสามคนแล้วก็พอดีแม่เพิ่นก็ไปถ่ายคลิปให้เนาะนี่ก็สิเป็นภาพบรรยากาศของการเก็บจุกจีอยู่กับกองขี้งัวเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แสดงเมืองชนแหน่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย